สวัสดีครับผมเด็กชายวัชรินทร์สายศูนย์มื้อนี้ผมสิมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลสำคัญในท้องถิ่น ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญที่ชาวบ้านเลื่อมใสศรัทธา คือพระครูวิจิตรสารธรรม หรือที่ชาวบ้านเอิ้นว่าหลวงปู่ทอง ชื่อเดิมเพิ่นชื่อ ทองมามื่นวิชา และเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดโนนสูง ตำบลโนนอุดม อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น และทุกท่านเห็นข้างหลังผมนี่ก็คือรูปหล่อสำริดของหลวงปู่ที่สร้างขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด วัดแห่งนี้มีความสำคัญเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ของชาวบ้านและศรัทธาในหลวงปู่ทองมาอย่างยาวนาน หลวงปู่ทองเกิดมื้อที่ สิบ กรกฎาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ และมรณภาพในมื้อที่ สิบสี่ สิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด รวมทั้งเบิด เจ็ดสิบสาม ปี มีบิดาเพิ่นชื่อนายอมกับนางศรีมื่นวิชา มีพี่น้องรวมกันหกคน จากการสอบถามตาหมาน จันสนิท ซึ่งเป็นหลานแท้ๆของเพิ่นเฮ็ดให้รู้ว่าหลวงปู่ทองบวชเรียนมาแต่เล็กน้อย ตั้งแต่เจ็ดขวบ ประวัติการศึกษาจบ ป.สี่ สอบได้นักธรรมชั้นตรี ต่อมาอยู่ ม.ศ. หนึ่ง สอบได้นักธรรมชั้นโท จากโรงเรียนวัดนายม และบวชพระได้ บวชพระปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ที่วัดโนนสูงแห่งนี้ พอบวชได้สองพรรษา หลวงปู่ได้ย้ายไปจำที่วัดนายม ชาวบ้านจึงได้ไปนิมนต์หลวงปู่ทองมาเป็นเจ้าอาวาสวัดโนนสูงในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ และได้เป็นเจ้าคณะตำบลจนวาระสุดท้ายของชีวิต นอกจากนี้หลวงปู่ทองยังได้ทำนุบำรุงศาสนา มีการขยายอาณาเขตวัด สิบเจ็ดไร่หนึ่งงาน สร้างหอระฆังไม้สองชั้น สร้างอาคารเรียน และสอนหนังสือให้แก่สามเณรลูกวัด และหลวงปู่ทองเป็นพระมหาเถระ เป็นแบบอย่างที่มีความวิริยะอุตสาหะเป็นอย่างยิ่ง และเคร่งครัดในพระธรรมวินัย และเป็นที่เคารพศรัทธาของศิษยานุศิษย์ ต่อมาในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก หลวงปู่อาพาธด้วยโรคอัมพฤกษ์และมรณะวันที่ สิบสี่ สิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด รวมทั้งเบิดอายุ เจ็ดสิบสาม ปี และเรื่องเล่าอภินิหารของหลวงปู่ทั้งสองเรื่อง เรื่องแรกคือ เรื่องเกี่ยวกับการลองวิชาเอาปืนมายิง พอลองเอามายิงต่อหน้าหลวงปู่ บัดยิงบ่ออกครับ พอหลวงปู่ยิงปุ๊บออกอีกเทื่อ บัดยิงออก อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคล เรื่องที่สอง เหตุการณ์ผู้ใหญ่บ้านในสมัยนั้นถูกคนร้ายไล่ล่า จนหนีมาเข้าวัด และได้แล่นไปกุฏิหลวงปู่เพื่อหนีตาย หลวงปู่เห็นแบบนั้นก็เลยให้ของดีมาอันหนึ่ง ตามานบอกว่าของดีนั้นบ่รู้คืออิหยัง แต่ให้พกติดตัวไว้ป้องกันอันตราย และเหตุการณ์บ่คาดคิดก็เกิดขึ้นหนึ่งอาทิตย์ต่อมา มีโจรมาดักยิงผู้ใหญ่บ้านอยู่หน้าบ้านครับ ยิงเข้าอกขวา ไผเห็นก็ว่าตาย แต่บ่ตายครับ แค่ห่อเลือด บ่เป็นหยัง และชาวบ้านก็เห็นเหตุการณ์ก็ช่วยกันแล่นจับโจรจนสุดท้ายโจรก็ถูกนำตัวส่งตำรวจในที่สุด และเรื่องอภินิหารทั้งหมดก็มีเพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ